สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองนะคะ สมาชิกในกลุ่มก็มีดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งฤทัยพัฒน์โตสอนธรรมเลขที่ห้าค่ะ สองมาริพรกันตวงศ์เลขที่หกค่ะ
สามนพรัตน์รัตนาไกรแก้วเลขที่เจ็ด
สี่ยศมนมากคุณเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
ห้า นายวุฒิชัยประเวรภัยเลขที่สิบสามครับ หกนางสิริเลิศแก้วเลขที่สิบแปด
ครับสำหรับการทดลองกระดาษทนไฟมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับหนึ่งไม้ขีด สองบีกเกอร์สามตะเกียงแอลกอฮอล์ครับ
สี่นะคะไม้ขีดไฟ ห้าเกลือ หกแอลกอฮอล์เจ็ดจานแล้วก็แปด กระดาษทิชชู่
อืม
ค่ะเราก็มาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ
ค่ะ มีแอลกอฮอล์เจ็ดส่วนน้ำสองในสามนะคะ เสร็จแล้วก็มีเกลือ เราก็จะทำการเอาน้ำผสมในแอลกอฮอล์ แล้วก็เทลงในนี้ แล้วก็โรยเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะออกมาได้เป็นผลิตภัณฑ์สารคืออันนี้นะคะ แล้วก็เทใส่ในภาชนะค่ะ ต่อไปจะเป็นการเอากระดาษทิชชู่จุ่มลงไป แล้วเราก็จะสังเกตผลนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กระดาษจะไหม้หรือไม่ เชิญดูได้เลยค่ะ
นี่ค่ะคือผลการทดลองที่เราทดลองกันออกมานะคะ จะเห็นว่ากระดาษมัน ไม่ไหม้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัดเลย ค่ะแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้กระดาษธรรมดาเผาเลย ผลออกมามันจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เราลองมาดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะเห็นว่ากระดาษเนี้ยมันไหม้
ใช่ค่ะ มันเป็นธรรมดา
ต่างจากตอนแรกที่เราเอากระดาษอะไปจุ่มกับแอลกอฮอล์
หรือสารที่เราผสมไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง แล้วมันเป็นเพราะอะไรนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ครับจากผลการทดลองนะครับ กระดาษที่เรานำมาชุบสารละลายนั้น มันเกิดไฟแต่กระดาษไม่ไหม้ครับ
ส่วนเช็ดชู่ธรรมดาที่ไม่มีอะไรเคลือบ มันไหม้ไปหมดเลยครับ
เออจบ
ค่ะสำหรับ การทดลองที่เราทำไปนะคะ
อะไรร้อนจะตายแล้ว
ก็ มีผลมาจากว่า
เย็นอ่ะร้อนมาก
ทิชชู่ที่เราจุ่มแอลกอฮอล์ลงไป เมื่อเรานำไปจุดไฟ สารแอลกอฮอล์ก็จะระเหยออกแต่น้ำก็ยังคงอยู่ในตัวทิชชู่อยู่นะคะ
ทำให้กระดาษทิชชู่ยังเปียกแล้วก็คงยังไม่ไหม้ ส่วนเกลือที่ผสมลงไปนั้น แค่ทำให้เห็นสีเปลวไฟ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอจบการนำการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ